สวัสดีฮะทุกคนในวันนี้เราก็ยังคงอยู่กับเกม Roblox ธีมอนิเมะอีกเช่นเคยนะฮะ แต่ว่าอย่างน้อยๆ ก็ไม่ใช่ธีม Tower Defense นะฮะทุกคน อย่าเพิ่งเบื่อกันแนวอนิเมะกันนะ เพราะในครั้งเนี้ยเรามาในธีมที่ โอ๊ยโอ๊ยเสียงอะไรอ่ะอ๋ออ๋อขอถอยก่อน โอ้โอ้ มันเสียงอะไรเต็มไปหมดเลยวะ คือเราจะบอกว่าในครั้งเนี้ยมันค่อนข้างเป็นธีมที่แปลกใหม่ใน Roblox อะเราไม่เคยเล่นแนวนี้เลย มันเป็นแนว Turn Based ฮะ ถ้าใครเคยเล่นเกมมือถืออะส่วนใหญ่จะมีแนว Turn Based ให้เราได้เล่นกันเยอะมากเลยในเกมมือถือ แต่ใน Roblox อะผมเพิ่งเจอเกมที่เกมแรกนี่แหละ เราก็รู้สึกว่าเกมมันน่าสนใจดีนะ อย่างน้อยก็โอเคอะขอห่างหายจาก Tower Defense สักหน่อยแล้วกัน เฮ้ย อะไรวะนะ Blink เหรอ หรือว่าก้าวพริบตา ถ้าเป็นเกมอื่นก็ตัว Q โอ้ oh my god เราขอเช็คกันแล้วกันว่าเริ่มต้นเขาให้อะไรเราบ้าง อันนี้คือ unit ดั้งเดิมที่เขาให้เรามาเลยนะ ตัวแรกคืออาแคทันจิโร่ เกมนี้ไม่ค่อยหลุดเล่นลิขสิทธิ์แล้วเว้ยฮะระดับ rare นะฮะนี่เขาเขียนไว้เป็นประเภท water เกมนี้มีธาตุด้วยเหรอ แล้วก็จะมีบอกพวก HP พวก element พวก damage magic อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ด้านล่างจะเป็น skill ตั้งแต่ basic attack หรือก็คือโจมตีธรรมดา และท่าต่อมาก็คือ water น่าจะเป็นท่าของ element และหรือท่าของประเภทโจมตีธาตุนั่นเอง โดยจะมีทั้งหมด 2 ท่า แล้วก็มีอันนี้น่าจะเป็น ulti ปะทุกคนเหมือนกันหมดใช่ไหมใช่ทุกคนเหมือนกันหมดเลย ซึ่งตัวที่เขาแจกมานะฮะ เป็น rare หมดเลยนะ อยากลองเล่นก่อนแล้วค่อย summon ได้ปะเล่นยังไงอะต้องไปอะไรที่เป็น story เหรอโอ้ น่าจะใช่นะ โจโจ้นี่ใครวะเนี่ยชิโนบิฟอเรสน่าจะด่านแรกเลย <laughs> เล่นไงไม่รู้ฮะไป โอ้โหเฮ้ย มันมาแบบนี้เลยเหรอ มีเวลาข้างบนก็แปลว่า เราต้องเลือกตัวละครใช่ไหมถ้าเป็นแบบ turn based เลือกใครดีวะ มันเลือกได้ปะเลือกยังไงเนี่ยเรากดเลือกตรงไหนนี่ไงเลือกตรงนี้ โอเค เลือกได้เลยนั้นทันจิโร่ก่อนเลย เริ่มด้วย basic attack แล้วก็เลือก โอเค แล้วเราควรตีใครก่อนวะ เอาไปตามเลเวลไหมอันนี้เลเวล1จัดแม่งเลย แล้ว8วิแล้ว เอ้าไม่ตีอ่ะ เอ้าต้องเลือกทุกตัว อ่ะแหวนแล้ว เอาไปนี่หมดเลย <laughs> อาจจะ โอ้ เฮ้ย เอ้ามีดอท อ่ะ เอาซาสึเกะต้อง stun เฮ้ยจ้ะ เฮ้ยโอ้ซากุระตาเราอีกแล้ว มันมีเวลาอยู่แค่เหลือ 40 วิแล้วทุกคน เราขอเลือกเป็นทันจิโร่นะ และทีนี้ขอใช้ท่าหน่อยแล้วกัน Water Sun Fake Slash เลือกตัวนี้แหละ เอ้าซากุระต้องเลือกทุกตัวอ่ะเดท่าให้หมดเลย อันนี้ด้วยใช้ท่าให้หมด เล่นท่าให้หมดเลยเอ้า ว้าวเอ้าแม่งหลบได้วะ ซาสึเกะซาสึเกะลงไปนอนแล้วเอ้า เฮ้ยโอ้นั่นคือท่าเคี้ยวหมาป่าหรือเปล่า เฮ้ยโอ้โหฝั่งนั้นแม่งก็เท่ ซากุระใช่แล้วถ้าโคนว่า มันคือ ACC ดาวคืออะไรวะน่ะติด stun ด้วยชอบจังทันจิโร่ท่านี้ใช้ไม่ได้แล้วเราใช้ท่าอะไรได้บ้างอะท่านี้ท่าอะไรใช้ใส่ไปเลยแล้วก็ซากุระมีท่าอะไรใช้บ้างไหมอ่ะโอ้ยนี่มัน ulti นี่นา ใช้เลยมันคือฮิวหรือเปล่าแล้วก็พี่หยำฉามีท่าหนึ่งคาเมคาเมฮ่าวะทุกคน ขอใส่ตัวนี้เลยจัดมาคาเมคาเมฮ่า นี่ทันจิโร่ speed down อ้าวล้มไปแล้วไม่ใช่แค่ down แต่ล้มไปเลยคา เมฮ่าแม่งดอดอ่ะมันหลบได้อ่ะ ไม่ชอบเลยซากุระท่าอะไรอ่ะ ฮิวปะฮิวแน่นอนพอใช้ท่าแล้วไปมันมี cooldown เยอะเหมือนกันนะ เราใช้ท่านี้ต่อแล้วกันเขี้ยวหมาป่าแล้วก็ Sunflake Slash ซากุระมีท่าชาคืออะไรท่าชาอ๋อ speed up damage up คือ skill buff นี่เองซากุระก็ดีนี่นะพี่จอนี่ โอ้ ล้มไปแล้วได้อะไรเนี่ยได้ซาสึเกะบวก AP กับเขาด้วยเหรอเราไม่เห็นได้เล่นซาสึเกะเลยเฮ้ยเกมสนุกนี่ว่า summon เลยแล้วกัน <laughs> ยาฮู ยามีอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้ Banner Enfro น่าจะตรงนี้แหละ Epic คือโกหัง 16.75% Legendary 3% คือโรบิน Mythic 0.25% คือโฮคาเงะรุ่นที่ 4 ของเรามินาโตะนั่นเองนะฮะ ที่เหลือก็เป็น rare ซากุระอีกตัวแค่คูรินปะแล้วก็โซโลการจะเปิดได้นั้นใช้เจ้า gem ม่วงเนี่ยฮะเปิดอันเดียว 50 ถ้าเปิดหลายๆอันคือ 500 ซึ่งในตอนนี้เกมเพิ่งเปิดใหม่จะมีโค้ดไว้ให้นะทุกคน ถ้าใครอยากได้โค้ดเดี๋ยวเราทิ้งโค้ดไว้ให้ข้างล่างคลิปนี้เลยนะฮะ เอาโค้ดไปกรอกกันได้นะ เราลองเปิดแบบ 500 เลยไหมมันให้กี่ตัว 10 ตัวถึงปะเอาเลย ฮะโกฮังตัวเดียวเหรอแล้วต้องกด อ๋อ ตัวกดมีธาตุ lightning อ่ะ โกฮังคือธาตุสายฟ้าเหรอเอาว่า ไปต่อ โอ้ย epic รัวๆเลยอะซาโลมีธาตุลมฮะ อันนี้คุรุรินเหรอทำไมปิดหน้า แต่ไม่มี legendary เลยอะอันนี้คือเกลือหรือเปล่า ไปกันต่อ เออโดนแทงละสึกมาใหม่แล้ว อย่าไอ้เจ้าเมื่อกี้โรบิน เอาว่าเราได้ legendary มาหนึ่งตัว ก่อนที่เราจะไปกันต่อเราขอดูโรบินแป๊บหนึ่ง นี่โรบินมันกด freeze ได้ด้วยแหละ freeze ด้วยตัวละครพวกนี้ได้ปะได้ซะด้วยเพราะแบบนั้นเราไปเปิดกันต่อดีกว่าฮะ เราจะเปิดจนกว่าจะได้มินาโตะเลยไหมจัดมา เยอะสุดๆ ถ้าอยากได้ mythic แบบการันตีคือ 400 roll เหรอ oh my god ไม่มีไร ไหนว่ามินาโตะอ้าวกระเป๋าเต็มแล้ว Legendary มันก็คือ Legendary ใช่ปะไม่ใช่นี่ทำไมรู้สึกว่า stat มันต่างกันนะโรบินอันนี้มัน Max HP 530 ส่วนโรบินตัวนี้มัน 460 วะ อันนี้ 498 ทำไมมันต่างกันนะมันต่างกันที่อะไรอะเราไม่เข้าใจแฮะโกหัง เรารู้สึกว่ามันกดทีเดียวได้แบบที่มันง่ายๆฝั่งนี้ แต่เราไม่รู้เอาแบบนี้ก่อนแล้วกัน นี่แน่เวล7ไปกันต่อฮะอย่างไม่ย่อท้อมินาโตะต้องเป็นของเราอย่า ยังไม่ใช่ งั้นไปกันต่ออีกทีนึง อย่า เราคิดถูกหรือเปล่า มันมีบอกไหมว่ามินาโตะจะโผล่มาตอนไหน <laughs> ทำไมมันไม่มาเลยอ่ะ เปิดไปครึ่งทางแล้วทุกคน โดนดาบแทงจนพุนล่างไปหมดแล้ว mythic ก็ยังไม่มา โอ้โหเหลือ5,000 gem อย่าบอกนะมันการันตีอ่ะฮะไม่มั้งเออแม่งน่าจะใช่จริงเหรอเนี่ย เกมนี้เกลือเกิดเลย และนี่คือการกดครั้งสุดท้ายของผมแล้วนะฮะ ถ้าไม่ได้แล้วก็ พอแล้ว เอาละฮะ สรุปแล้วเราก็ได้มาแค่โรบินเหรอ ตอนนี้โรบินเราเลเวล19แล้วอะกินแหลกแบบแหกกระจาย เอ้ย แล้วทำไมโกฮังนี่เป็นยะ นี่คือโกฮัง shiny นี่เท่ด้วยอะมีออร่าขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นวิทโกฮัง shiny สักหน่อยแล้วกัน เรียบร้อยโกฮังนั่งธรรมดาโดนโกฮัง shiny กินไปแล้ว ที่ได้มามีโซโลกับครูลินใช่ไหมครูลินเอามาสักตัวหนึ่งดิ มาใส่ได้กี่ตัว4ตัวเหรอ5ไหม5ไม่ได้ โอเค ทีมประมาณนี้ละกัน มี Legendary ตัวเดียว แล้วก็ Epic อีกหนึ่งตัวที่เหลือเป็น rare นะฮะ ว้าว รู้ว่ามันมีแบบ teleport นะ แต่ก็อยากจะแบบเนี้ย นี่คอนเท่ <laughs> แล้วฝั่งนั้นก็คือใครวะเนี่ย เราเริ่มจะเล่นเป็นแล้วก่อนอื่นเลยเราคลิกที่โรบินก่อน แล้วก็เลือกท่าจัดมาด้วย Basic Attack ก่อนเลย เอ๊ะทำไมมีแค่2ตัวโกฮังเหรอฮะ Basic Attack ด้วย เราขอดูท่า Basic ของทุกตัวก่อนแล้วกัน ขอดูท่าเลยสิธรรมดาเป็นไง พระชาทำไมโกฮังตีก่อน โอ้ทุกคนวิ่งมาเลย อ้าวโซโลคูริล่าเรียบร้อยพระชาทำไมเขาได้ตี2รอบปะโรบินใช้ท่าไม่ได้ ท่านี้ก็ได้ฮะท่าอะไรไม่รู้กดไปก่อนนะจ๊ะเฮ้ยนี่มันมาเซนโก้ใช้เลย คุ้มไหมเนี่ยใช้กับตัวเดียวเนี่ยเซนสุบีนเอามาฮะมันคือ buff เหรออันนี้คือโซโรนะฮะ108พรว่ะทุกคนจัดมา ยัดไปที่ตัวเดียวนี่แหละ มันตายแน่ๆอ้าวชาหลบได้ซะงั้น มาเซนโก้หลบได้อีกแหละ นี่108พรเละไปคุรินทำไร อ๋อโยนถูเซียนเมื่อกี้นายโยนให้โซโลอ่ะประมาณคือโรบินใช้ท่านี้ได้แล้วอ่ะ ใช้เลยส่วนโกฮังมีท่าอะไรใช้ไหมฮะมีอยู่อันนี้อันเดียวอะไรก็ไม่รู้เอาใช้ไปแล้วเหรอ สงสัยเป็น buff แน่เลย คุรินมีท่านี้ท่าหนึ่งฮะอาจจะเป็นที่ปลาดาวกระจายในเรื่องปะส่วนโซโรมีซูมาคิจัดเลยคนแรกคือโกฮัง speed up โอ้โหนี่ท่าโรบินนี่มัน ulti ชัดๆอ้าวตายหมดเลย โซโลเอาใหม่นะฮะส่วนครูลินหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้โรบินอีกแล้วโรบินก็มีท่าหนึ่งจัดมาโกฮังใช้ท่าอะไรไม่ได้เลย basic attack ไปอันนี้ครูรินเหรอครูรินขอปาดาวกระจายหน่อยสิ อ้าวหูย163 damage ไม่ว่าทำไมโรบินเรามาแรงจังวะ โซโลจะตายแล้วเดี๋ยวนะนี่ไงดาวกระจายจริงด้วยของครูรินยาตาย ว้าว ถ้าโซโลไม่ค่อยอลังการเลย ครูรินเราใช้อะไรไม่ได้นะฮะได้แค่ตีธรรมดาไปส่วนโรบินเหรอตีธรรมดาไปก็ได้ปะแล้วมันจะตายหมดแล้วอะถ้าเราก็ใช้หมดแล้วด้วยอะเหลือโอนิกิริของโซโลยังไม่ได้ใช้ เอามา ไม่ได้ใช้แล้วแหละ แม่งเละไปละยังได้ใช้อีกงั้นก็โอนิกิริเลย ตัวนี้อันนี้ใครอ่ะมาเซนโกโอเคโกฮังโกฮังไปตัวนี้กูรีเราก็ไม่ได้ใช้ ulti นี่นา Solar Flare จัดมา มาเซนโกเอาหลบได้แกแต่มันตายว่ะ โอ้ยน่าจะตายเดี๋ยวโอนิกิริโอนิกิริเดี๋ยวเอายังไม่จบอีกเหรอมันมีกี่ wave วะเนี่ยทุกคนเฮ้ยนี่มันบอสแน่เลยนี่มันท่า ultimate ของโกฮัง White Rush Buster แต่ไปที่ตัวนี้แล้วก็โอนิกิริใช้กับตัวนี้ด้วย เริ่มจากโกฮังฮอชา ว้าว เอออลังการโคตรโกฮังสมัยเด็กทำได้ขนาดนี้ใช่เหรอ นั่นไงโดนโรบินตบเข้าให้นอนเป็นผัก แล้วก็ดาวกระจายวงจักรเนี่ยไม่ค่อยลดเท่าไหร่เลย โอนิกิริ อ้าวล้มเลยโซโลอะไรวะตะกี้ทำอะไรอยู่ดีโซโลก็กลับบ้านเก่าสงสัยหิวข้าว นี่ stun เออโลโกหังซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งลงไปนอนลากหญ้าเรียบร้อยได้อะไรมาบ้างวะราเมงแล้วก็ green candy เหรอฮะมันตุ๊กตานี่ไง reward คือ100 gem เอาจริงมะเนี่ยให้โคตรน้อยอ่ะอ๋อหาดูทุกคนที่เขามีตัวละครกันดิอันนี้มันโกฮังร่างซูเปอร์ไซย่าเลยนะโคตรเท่อันนี้ก็มินาโตะนี่หว่าโอ้นี่ไอเซนร่างที่แบบโคตร dark ด้วยอ่ะทุกคนเขาแบบมีตัวละครดีๆกันหมดเลยยกเว้นเราอะที่ไม่มีตัวละครดีๆเลยฮะก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกดีนะฮะทุกคนมันยังมีระบบอีกหลายอย่างเลยนะที่เรายังไม่ได้พาทุกคนไปอะถ้าทุกคนชอบนะฮะอาจจะมี part หน้าก็ได้นั่นแหละฮะถ้าเกิดทุกคนชอบเรียกให้มี part ต่อไปก็อย่าลืมที่จะเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะอย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้พร้อมกับกดติดตามเอาไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับในวันนี้บ๊ายบาย
夜明けの時さ、最高到達点にまで。